ท่านบอกให้เราไปที่บริเวณนั้นเก่ากว่านี้เป็นพันปี
เอ้า
ผมเห็น ผีแม่ชี
เอ้า
ช่วยเขาหน่อยเถอะ เขาบอกเขาอยู่ที่เนี่ยเขาหนาว
มัน20 กว่าปีมาแล้วลูก
มีไม่ใช่ตกน้ำเหรอคะ
พี่ส้มว่าตอนกลางวันมีพระจันทร์ไหม
มี
ตอนกลางคืนมีพระจันทร์ไหม
มี
ตอนกลางวันมีดวงดาวไหม
มี
ตอนกลางคืนมีดวงดาวไหม
ก็ต้องมีค่ะที่อาจารย์จะพูดถึงคือกลางคืนมีผีไหม
ใช่
กลางวัน
ใช่ครับ
ก็มีเหมือน
เขาขอติดรถไปด้วย
ติดรถไปด้วย
ติดรถไปด้วย